เข้ามาอีกก็ได้ไปอ้อเข้าเอาไว้เท่าไอโซ่ก็ได้
มันไม่เห็นไง ถ้าทำงี้มันไม่เห็นด้วยเวลาเข้ากล้องอ่ะ
ก็อย่างนี้
และ
และ
6 6 7
มันห้าและหก
ห้า ห้าขามันจะมาข้างหลังใช่ป่ะ
สี่ห้า
ปึ๊บตัวเราไปด้วยตัว ห้ากับตัวเราไปด้วย เนี่ยเห็นไหมมันจะเอียงไปนิดนึง
6
แล้วก็ขึ้นมา
นี่ตึง
ขึ้นอยู่แค่นี้
ตึงตึงตึง8
ปึ้ง
1 2 3 4 5 6 7 8
แล้วก็โพสปึ้ง
ปึ้งหก
เอาใหม่เอาแบบนี้ ลองดูช้าๆ
เอาช้าๆเอาให้สวยๆเอาไม่ใช่ ไปพร้อมกันเลย ไม่ใช่เราขาไปแล้วก็ค่อยไป เรา ไปพร้อมกันเลย
อืม ปึ้ง
ของโซนี่ยังแบบนี้ ของโซนี่ยังมีคอไปด้วย เราใช้แต่นี่แต่มันต้องเอ็นหลังนะ มันต้องเอ็นหลัง
อ่ะเห็นละ
โซนี่เยกขานี้เมื่อกี้โซนี่เยกอย่างเงี้ย ไม่ต้องเยกเต็มตีน เต็มตีนมึง
อืม
อ่ะเกือบ
ปึ้ง
ย่อตัวหน่อย ลองดูในกระจกดิโซนี่ประเทศวะล่ะ
ในมุมมองเต็มก็ ดู
ยกเท้า
เอาตรงๆเอาตรงๆ เอาตรง
แขนแข็งแรงเลยดิ โบง
โป่ง
แขนตึงอยู่ข้างนั้นนะ
ของโซนี่มันยังเอียงไปข้างขวาว่ะโซ่
เราค่อยๆปรับ ทีละนิด
มันตรงๆเลยอ่ะ
มันสวยมันเดียวไม่ได้หรอกคนเต้นมันค่อยๆยืดตามกล้ามเนื้อไป มันก็แค่ที่เท่าที่ได้อะ จึงโป๊ะ
ตื่นโป๊ะ
และ แขน 4 5และ6 7และ8 1 2 3และ4ไปดูละ5ตัวตรง5ตัวตรงอยู่5 6 7และ แล้วเพิ่งตัวลงอย่างงี้7และ8 2และ3พลิกชัดๆ4 เอ้ยเพิ่ง
สี่เก็บเท้ามานั่นแหละ
3
สามและ
และ
สามและ
4 4 ห้า
เอ็นตัวไปด้วยเอ็นตัวไปข้างหน้า
และ
ในเอ็นตัวหน้า
นั่นแหละ
ห้าและ
แล้วก็เก็บเข้ามาแล้วก็ปาดเข้าไป
หก เจ็ดแปด
แขนเรารีแลกซ์ได้แล้วตอนนี้
หนึ่ง อ๋อหนึ่ง ไม่ใช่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 ทิ้งน้ำหนักอย่างนี้ดิ หนึ่ง ตัวนี้ทิ้งน้ำหนักอย่างเงี้ย ทิ้งน้ำหนักมาทางนี้ ตัวทิ้งมาข้างหน้า เริ่ม สองลง
แล้วก็
สาม สี่
สี่
ห้า หก
เจ็ด แปด
เดี๋ยวเซอ
ได้แล้วได้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่สวยอ่ะ
มีเรื่องราวมากมาย
ค่อยๆปรับไปมั้ง
พยายาม
ที่ไม่มีใครได้ฟัง
นึกว่าตัวเราตรง จริงเราฝึกแค่ตัวก่อนก็ได้นะให้ชัวร์ก่อนอะ เห็นไหมของโซนี่ยังแบบนี้ คือ พยายามให้ตรงสุดๆ
มันไม่ได้เอียงๆเหรอพี่โซ่
ฮะ
มันไม่ได้เอียงๆเหรอไอ้ท่าเนี้ย
ท่าไหน มันไปอย่างเงี้ยของพี่อะ
มันไม่ค่อยเอียงอ่ะมันยังตรงอ่ะมันยังเห็นกระจกอ่ะยังอยู่หน้ากระจกอ่ะ
อ๋อ ขอคิดท่าเต้นเพลงกลุ่มก่อนนะ คิดไม่ออกว่ะ
เอียงเห็นเลยว่าเอียง
ไหน คือตัวเราไปข้างหลังแล้วตอนเนี้ย
ชาดาชาชาดิดา
เอ๊ะมันยังเยกอ่ะมันยังขยเยกอ่ะมันไม่ขยเยก มันไม่ขยเยก ไม่ขยเยกนะไม่ขยเยกนะ
นี่ไม่ขยับแล้วนะ
ตอนนี้นี่เสียงเหมือนพี่เลยไง
เหมือน
รอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ อ่ะใกล้เคียง เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
มันนี่ขย่งใช่ไหม
ยังขย่งนิดนิด
เดี๋ยวซ้อมแล้วก็
โยนไปเลยโยนแรงๆเลย ปัก เราสไลด์นะเราสไลด์นะตอนถอยอะลง
บายบาย
เออเออ ของตัวนี้ยังแบบนี้ มันจะอยู่แค่นี้เอง อยู่ แค่นี้เอง ออกมาอีกออกมาอีก ประมาณนี้เอง สองปัก ปุ๊บ เอาใหม่เอาใหม่
บายได้กิน
หมุนใหม่หมุนเองหมุนเองดูดิ
หมดเลย
ไอเนี้ย
อ๋อ มานี่บาย
ไม่ เก็บแล้วก็ เอาใหม่ เอาหมุนหมุน ปุ๊บเก็บขา แล้วก็กลับมาแล้วก็ค่อยทำอย่างนี้ เก็บก่อนเก็บก่อน
ให้ดูท่ารอบนึงดิ
เดี๋ยว
เฮ้ยงง
เอาไปทางนู้น เก็บ แล้วก็มาข้างหน้า แล้วก็เก็บอีกทีนึง แล้วก็
บายดูท่าดิ
เอาไหนทำให้คล่องทำให้คล่องทำให้คล่องก่อนทำให้คล่องก่อน ทำให้คล่องก่อน เก็บ เยอะแล้วตัวเราไปข้างหน้าด้วยนะแล้วก็อย่างนี้ เอาให้คล่องเอาให้คล่อง
คนคนนี้
ลืมไหมอ่ะลืมไหมอ่ะ
มีวันนี้ จำสิ่งนะ โต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะ
นี่ไม่ต้องก็ได้นี่ธรรมดาก่อน
ไม่ใช่จะได้หาจังหวะลงสดๆไง
แค่นี้แค่นี้แค่นี้ ออกมาอีก ตรงนะตรงนะ ย่อแล้วก็ตรงแล้วก็ย่อ
ตลกอ่ะ ตลกตัวเองว่ะ
เอาเบาลงไปดิเบาลงไป
เออ
ประมาณนี้เดียว
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีไม่ดีไปแค่นี้พอ เออ
คือเราต้องงอหลังอะ เรางอหลังแล้วงอหลังยืดงอหลังยืดตรงงอหลังยืดตรง
กับเส้นทางยาวไกลจะไปถึงฝั่ง กี่ครั้งที่ต้องไว้วัน
ก็เหมือนไงเนี้ยเหมือนแบบ
แต่เธอก็อยู่ไม่ห่าง
เนี่ย ที่เขาไว้วอร์มอ่ะ ก็แค่ อกไปข้างหลังแค่นั้นเอง แค่เอง
ให้เธอเป็น กว่าคนสำคัญ หากไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คง
โซนี่โทรศัพท์โซนี่อะ
แค่นี้แค่นี้
โทรศัพท์โซนี่อะ
ไม่รู้อ่ะจับมือด้วยแค่นี้เองประมาณนี้
สิ่งที่ฉันมี ตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร
องศานี้
หัวใจ คนคนนี้